บิวจักรพันธ์ปล่อยโฮครับอยู่กับผมเจ็บปวดหน่อยนะครับ
อยู่กับผมเจ็บปวดหน่อยนะครับ
อยู่ๆก็ทำเอาแฟนคลับใจตุ้มๆต่อมๆนะครับหลังจากงานอีเวนท์ที่หนุ่มบิวจักรพันธ์ต้องการจะคุยกับแฟนคลับตามลำพังโดยหลั่งทั้งน้ำตาถึงเรื่องกระแสดราม่าข่าวที่ว่าบิวคบกับนักเขียนและได้ทำร้ายร่างกายนอกใจข่มขู่และก็ไถเงินครับที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ลองไปฟังเสียงหนุ่มบิวกันครับ
ใครทั้งนั้น หลังจากต่อไปนี้ผมอยากจะชี้แจงอย่างจริงใจว่า แต่ก่อน เราเคยสนิทกันครับ แล้วก็เรามี แบบเวลามีไปไหนก็แบบ มีเวลาที่แบบที่ดีร่วมกันแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามหรือว่า มี เรื่องที่อะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แม้กระทั่งจนถึงตอนนี้ ผมก็ตัดความสัมพันธ์ กับเขาไปแล้ว แต่ผมไม่เคยคิดที่จะทำร้าย ไม่ว่าทางกายแล้วก็จิตใจ ไม่มีใครอยากทำร้ายหรอกครับ แล้วก็ไม่มีใครอยากโดนทำร้ายด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ ผมก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่มีใครสมควรโดนทำร้ายครับ ผมอาจจะเคยทำให้คนอื่นเจ็บปวด ไม่ว่าทางใดหรือทางหนึ่งก็ตาม แต่ผมก็อยากจะใช้โอกาสตรงนี้ขอโทษ ไม่ว่าผมจะตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือ หลังจากที่ผมตัดความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ผม ก็เคลียร์ทุกอย่างเราตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง แชท หรือว่าเรื่อง statement อะไรก็ตาม ทุกอย่างมันจบไปแล้วครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องซีรีส์กับพล็อตเรื่อง ผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เรื่องอะไรเลย จากแชท ที่เห็น ผมเป็นฝ่ายรับฟัง ก็จริงแต่ว่า ผมไม่ได้เอาไปบอกใครเลย ผมเก็บมาตลอด แล้วผมมายืนยันตัวเองครับ เพราะ ผมไม่รู้เรื่องจริง และเรื่องสุดท้าย ถ้าเรื่องต่อไปนี้ ทำให้ทุกคนผิดหวังหรือเสียใจในตัวผม ผมขอโทษครับ ผมขอโทษทุกๆคน ที่ผมตั้งใจทำร้ายหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ผมพยายามทำตัวเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันเขารู้ว่า มีคน เขารู้ว่ามีคนที่รักและ support ผม อยู่กับผมเจ็บปวดหน่อยนะครับ หลังจากนี้ ผมก็จะเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ ผมจะยืนได้ด้วยตัวคนเดียวครับ ผมกั้นแล้วครับ แต่ผมทนไม่ไหวจริง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ แล้วผม ขอจบการชี้แจงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ และอยู่ support ผม
โดยหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้นะครับฝ่ายหญิงเองก็ตัดสินใจโพสต์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน Twitter ตามนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับปอยต้องขอโทษทุกคนขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและขอโทษที่ต้องออกมาพูดความจริงทีแรกปอยยอมที่จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะปอยทำร้ายเขาไม่ลงแต่ตอนนี้มันเกินสิ่งที่ปอยจะรับไหวทำปอยได้ปอยไม่เป็นไรแต่ตอนนี้คนรอบตัวปอยที่ไม่เกี่ยวข้องโดนผลกระทบไปด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์เอกสารในการอธิบายเรื่องราวต่างๆไว้ดังนี้ครับ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับประเด็นการประพันธ์ของเรื่อง 4 Minutes ได้มีการพูดคุยสนทนาแชทส่วนตัวกับนายจักรพันธ์เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ได้ไปสอดคล้องกับซีรีส์เรื่องใหม่ของนายจักรพันธ์ที่ได้รับบทเป็นตัวนำเรื่องอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญเข้าใจผิดหรือใดๆทางเราไม่อาจหาคำตอบได้ซึ่งตัวเธอมาปรึกษากับบิวและแชทนี้เป็นการพูดคุยระหว่างสองฝ่ายที่เกิดขึ้นจริงตามรูปภาพที่แนบมา และประเด็นการทำร้ายร่างกายได้เกิดขึ้นจริงตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา โดยตัวเธอเองนะครับได้ถูกบิวเป็นผู้กระทำโดยมีผู้รับรู้เห็นเหตุการณ์และพยายามห้ามปรามมาโดยตลอด โดยหลักฐานดังกล่าวจะมีรูปภาพแชทสนทนาพยานบุคคลปรากฏให้เห็นแนบมากับเอกสารฉบับนี้ซึ่งแชทสนทนาเป็นแชทระหว่างตัวเธอและก็บิวโดยแท้จริงขณะนี้ได้มีการฟ้องร้องและเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย แต่ทั้งนี้ตัวเธอนะครับพยายามจะปกป้องบิวมาโดยตลอดและดูแลภาพลักษณ์ของบิวในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนื่องด้วยมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นโดยทางค่ายต้นสังกัดรับรู้โดยเจ้าตัวนะครับไม่ออกมากล่าวโทษใดๆจนเกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงกันทั้งยังแตกหักในเรื่องความสัมพันธ์โดยบิวเองนะครับคบซ้อนมาโดยตลอดช่วงระยะเวลาที่คบกันโดยบอกว่าเลิกกับอดีตแฟนและมีเพียงเจ้าตัวเพียงคนเดียวแต่เจ้าตัวเองนะครับมาทราบเรื่องเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าทั้งคู่ยังคงคบหากันทั้งยังนำสิ่งของรถยนต์ตลอดจนเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไปใช้กับผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ต้องเลิกลากันไปครับและเจ้าตัวเองนะครับไม่สามารถติดต่อบิวได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับและก่อนหน้านั้นพยายามจะให้คนรอบข้างติดต่อมาโดยตลอดจนได้สิ่งของและเงินจำนวนหนึ่งคืนมาหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยครับโดยจนมารดาของเจ้าตัวนะครับได้ทราบความจริงจากการเค้นถามในประเด็นต่างๆมากมายจนเป็นเหตุที่ต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิงโดยไม่ได้ติดใจประเด็นใดๆนอกจากการทำร้ายร่างกายทั้งนี้เป็นความผิดของทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าที่ยอมถูกโดนกระทำโดยไม่ออกมาพูดความจริงใดๆซ้ำยังโกหกคนรอบข้างว่าไม่ได้โดนนายบิวทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดเพื่อปกป้องและหวาดกลัวว่าคนจะมองไม่ดีและขอยืนยันว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หลักฐานพยานบุคคลได้ถูกนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยตอนนี้เจ้าตัวนะครับอยู่ภายใต้การดูแลของครอบครัวและคนรอบข้างเป็นอย่างดีครับ จากนั้นก็มีการโพสต์รูปร่างกายนะครับที่ดูเหมือนการถูกทำร้ายร่างกายรวมถึงข้อความแชทการขอยืมเงินหลักฐานทางการเงินรวมถึงแชทล่าสุดที่ผู้โพสต์แจ้งว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายเป็นเรื่องของการคบซ้อนที่แฟนเก่าทักเข้ามาครับโดยในข้อความแชทนะครับมีอีกฝั่งหนึ่งพูดไว้ว่าเราจะไม่ถามเรื่องราวของฝั่งปอยนะเพราะเราไม่อยากรับรู้อะไรแล้วแต่เราบอกได้แค่ว่าเราคบกันมาตั้งแต่ปีตุลาคม 62 ไม่เคยเลิกกันเลยสักวินาทีเดียวซึ่งหลังจากนั้นนะครับโดยวันนี้เองนะครับเจ้าตัวก็โพสต์ขอบคุณทุกคนให้กำลังใจนะครับ จากที่ได้อ่านข้อความของหลายๆคนขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้ปอยไม่โดดเดี่ยวไม่รู้สึกน่าขยะแขยงไม่รู้สึกรังเกียจตัวเองไปมากกว่านี้ขออีกทวิตสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะปอยขอโทษที่ปอยคบกับบิวจริงค่ะเราไม่เคยเป็นเพื่อนกันขอโทษจริงๆขอโทษที่ทำให้ผิดหวังขอโทษที่โกหกขอโทษอะไรหลายๆอย่างและของแบรนด์เนมที่บิวใส่เกือบทั้งหมดแซกโซโฟนตัวแรกที่ขึ้นเวทีเป็นของที่ปอยซื้อให้จริงและได้คืนมาแล้วแต่บางอย่างก็อยากให้เขาเก็บไว้ค่ะและฟางเส้นสุดท้ายมาจากเมื่อวานจริงๆคือการคบซ้อนและปอยทราบจากปากอดีตแฟนเขาแค่นั้นจริงๆไม่มีข้อมูลเพิ่มจากนั้นนะครับก็มี Twitter รายนึงนะครับสรุปย่อๆมาให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกคือบิวและก็นักเขียนเนี่ยมีการคบกันจริงและก็มีการแฉเรื่องของการทำร้ายร่างกายตลอดระยะเวลา2ปีแล้วฝ่ายหญิงนะครับพยายามปกป้องบิวไม่บอกคนในค่ายบิวไม่เคยเลิกกับแฟนอีกคนที่คบกันมาตั้งแต่ปี 62 และก็บิวมีการเอาของที่ปอยให้ไปใช้กับแฟนอีกคนซึ่งกระบวนการทั้งหมดตอนนี้อยู่ในศาลเรียบร้อยครับแต่สุดท้ายนะครับทางคุณปอยผู้บริหารค่าย Be On Cloud ก็โพสต์ IG Story ว่าไม่ต้องห่วงในตอนนี้แถลงอะไรไม่ได้เพราะขอตรวจสอบเรื่องราวหรือหลักฐานทั้งหมดก่อนอย่างละเอียดถ้าใครผิดก็ว่าไปตามผิดตามหลักฐานและข้อเท็จจริงคิดว่าไม่น่าจะนานยังไงก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับคืบหน้ายังไงถึงจุดที่พร้อมแถลงข่าวคุณจะได้เห็นความแน่นอนส่วนบิวไม่ต้องห่วงเขาอยู่กับพวกเราและเพื่อนๆเขาทุกวันหลังจากนี้อยู่กันอย่างใกล้ชิดสบายใจเรื่องดูแลจิตใจครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีการโพสต์เรื่องของการเคารพความต้องการของคนที่เรารักครับเขาต้องการแบบไหนเรามีหน้าที่เข้าใจและสนับสนุนเขาโอบกอดเขานั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเขาอยากจัดการทุกอย่างด้วยตัวเขาเองเขาใช้ความกล้าและความพยายามอย่างมากเพื่อไม่ให้กระทบต่อวงกว้างแล้วคุณคิดว่าพวกเราปล่อยเขาตามลำพังหรอเราไม่เคยทำและไม่คิดจะทำเลยด้วยซ้ำถ้ามองให้ลึกจะเข้าใจครับสิ่งที่คุณเห็นหรือได้ยินมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆของเรื่องทั้งหมดคุณรักเขาเราก็รักเขาไม่แพ้คุณจริงๆจากอีโพสต์นะครับมีการชี้แจงเรื่องทุกอย่างหลักฐานข้อกฎหมายต้องแน่นครับและของพวกนี้ละเอียดอ่อนต้องใช้เวลาใช้อารมณ์และความไวกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เอาเป็นว่าที่พูดมากันทั้งหมดเราจัดการอยู่ครับ ซึ่งเรื่องราวจะจริงเท็จแค่ไหนสรุปอย่างไรนะครับ เราอาจจะต้องรอผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด สรุปชี้แจงกันอีกครั้งนะครับ แต่เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความกังวลทางจิตใจของทุกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัดครับ อย่างไรแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ